สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้นะคะ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะคะ สวัสดีตอนเย็นๆนะคะ มาดูน้องใบบุญของเรานะคะ วิ่งอ้อมคอกเลยนะคะ ดีใจได้ยินเสียงรถพ่อมานะคะ โอ้ดีใจเลยนะคะ วิ่งรับพ่อนะคะ ตอนนี้พ่อกี้ก็ตัด หญ้าเพิ่งมาถึงนะคะ น้องใบบุญของเราก็ดีใจใหญ่เลยนะคะ Good afternoon everybody ดูน้องใบบุญของเรานะคะ วิ่งรับพ่อเลยนะคะ ดูความน่ารักของน้องใบบุญนะคะ
เอาใบบุญเอาใบบุญมาหอมแก้มพ่อเร็ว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 
ให้กำลังใจพ่อหน่อยแล้วลูกเร
เอาหอมแก้มพ่อ็เร็วอี
ว
อีอีเอา
หญ้าสวยๆเขียวๆสวยๆเลยนะคะ ตัดมาให้เจ๊เหมยกับน้องใบบุญทานนะคะ เมื่อกี้ป๊อกกี้เอาให้น้องกาลเกตแล้วนะคะ ตอนนี้มาถึงคิวเจ๊เหมยแล้วนะคะ ใบบุญน้องใบบุญทานด้วยนะคะ ให้เจ๊เหมยทานกับน้องใบบุญนะคะ เสร็จแล้วก็ ป๊อกกี้จะเอาไปให้ พี่หม่ำแล้วก็พ่อขุนช้างนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องกาลเกตนะคะ เนี่ยค่ะ น้องกาลเกตของเราทานอยู่ตรงนี้นะคะ เอามาไว้ข้างหลังบ้านนะคะ เพราะว่าที่ข้างหลังบ้านไม่แฉะนะคะ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็เลยเอามามัดไว้ตรงนี้นะคะ ทานหญ้าแล้วนะคะ ได้ก่อนเพื่อนเลยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูพ่อใหญ่ขุนช้างแล้วก็พี่หม่ำกันเลยนะคะ มาถึงพี่หม่ำแล้วนะคะ พี่หม่ำอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้โหส่งเสียงสวัสดีกินเลยนะคะ ร้องแล้วนะคะ ร้องเรียกพ่อกี้แล้วนะคะ ดูพ่อกี้กำลังจะโอ้พี่พ่อกี้ยังถอยเอาอาหารลงให้น้องน้องเพลกับน้องดอกคูณอยู่นะคะ เดี๋ยวมาถึงคิวพี่หม่ำแล้วนะคะ เดี๋ยวได้กินแล้วลูกเดี๋ยวได้กินแล้วเดี๋ยวเราพ่อพ่อจะเอาให้ให้น้องอยู่ให้น้องดอกคูณกับ พี่เพลอยู่นะคะ พี่หม่ำของเราร้องกินแล้วนะคะ ร้องร้องหาอาหารแล้วนะคะ ร้องหาพ่อแล้วนะคะ นี่ค่ะตรงนี้ ถ้าพ่อกี้ออกไปหาอาหาร เอ่อ ควานกี้จะล็อกโซ่ไว้สองขานะคะ จะล็อกแบบนี้นะคะ แต่ถ้า อยู่บ้านนะ ถ้าพ่ออยู่บ้านก็ไม่ได้ล็อกนะคะ ถ้าออกไปข้างนอกหาอาหารเขาจะล็อกสองขานะคะ พ่อถอยมาแล้วนะคะ ถอยเอาอาหารมาให้ลูกชายแล้วนะคะ ให้พี่หม่ำแล้วก็ให้พ่อขุนช้างนะคะ จอดจอด พ่อพอแล้วจอด พ่อใหญ่ขุนช้างของเราอยู่ตรงนี้นะคะ เราอาหารจากควานกี้อยู่ตรงนี้นะคะ พ่อใหญ่ขุนช้างสง่างามของเรานะคะ
วันสงกรานต์นี่มันหยุดนะมันมีไปตัดให้ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์ได้อยู่วันเสาร์อาทิตย์เยอะ
เนี่ยพ่อใหญ่ของเรานะคะ เป็นพ่อของน้องใบบุญนะคะ
ตรงนี้ไม่มี
เอฟ ซี บางท่านอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ นี่คือพ่อใหญ่ขุนช้างพ่อของน้องใบบุญ
เออวันอาทิตย์เดี๋ยวเจ้ามาเอาเลยเดี๋ยวพาไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูที่ซื้อเจ้ามาเรื่องวันอาทิตย์อยู่ใกล้เอง
พ่อใหญ่ขุนช้างอายุห้าสิบเจ็ดปีแล้วนะคะ นิสัยดีนะคะ พ่อใหญ่ขุนช้างของเรา
เดี๋ยวเจ้าเห็นว่าจะออกจากทางด่วนไปวิ่งเข้าไปปุ๊บตรงเสาไฟฟ้าในสูงจะเห็นป่าอ้อย เราวิ่งมาจากถนนใหญ่จากหมายเลขสิบเราเลี้ยวไปใช่ไหม เลี้ยวไป
ลงให้พ่อใหญ่แล้วนะคะ ยืนทานอยู่ตรงนี้นะคะ นี่เป็นอาหารเย็นนะคะ ให้ทานกินประมาณนี้ทุกเชือกนะคะ เราจะไม่ให้ช้างอดอาหารนะคะ เราจะให้กินอย่างดีเลยนะคะ นะคะวันนี้แบ่งให้น้องดอกคูณแล้วก็น้องแพรด้วยนะคะ นะคะอ้วนท้วนสมบูรณ์ทุกเชือกนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ค่ะมีแต่รูปร่างอ้วนสมบูรณ์นะคะ อ้วนท้วนมากเลยนะคะ พ่อใหญ่ขุนช้างของเรานะคะ นะคะบั้นปลายชีวิตนะคะ เราเลี้ยงเขาให้สุขสบายตอนแก่นะคะ ทุกเชือกนะคะ ช้างของเราจะได้กินอิ่มอยู่สบายอย่างนี้นะคะ พี่หม่ำก็ได้กินแล้วนะคะ อาหารเย็นนะคะ กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้การรับชมนะคะ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ให้การรับชมช่องของเรานะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของเราด้วยนะคะ จะได้มียอดซับเยอะๆนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ พี่หม่ำก็หันมามอง อาหารนะคะ อาหารตอนเย็นๆนะคะ ให้กินประมาณนี้นะคะ ทุกเชือกนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พรุ่งนี้จะเป็นวันศุกร์นะคะ ศุกร์เราจะมีการไลฟ์สดศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้ามาติดตามดูแลดูให้ก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ พรุ่งนี้นะคะ เวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะ มาดูการกินของพ่อใหญ่นะคะ กินอาหาร น่าอร่อยอร่อยมากเลยนะคะ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะคะ นะคะ มาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ พรุ่งนี้ก็ขอให้แม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่าน เอ่อถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ จนโชคดีกันทุกคนนะคะ ทุกท่านได้รับชมคลิปแล้ว ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ Thank you very much for watching. ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ